นะครับคือตอนนี้มีคนจีนเนี่ยไล่ซื้อที่นา ที่ดิน นะครับ100-200 ไร่ครับคือซื้อหมดอ่ะ บางทีอ่ะเขาบอกว่าชาวบ้านอ่ะบางคนก็ไม่อยากขายแต่พอไม่อยากขายมันไปซื้อที่ปิดล้อมครับล้อมเขาแล้วปิดทางเข้า เชียงใหม่นะครับใกล้จะตกเป็นเมืองขึ้นของจีนแล้วนะครับคือตอนนี้มีคนจีนเนี่ยไล่ซื้อที่นา ที่ดิน นะครับ100-200 ไร่ครับคือซื้อหมดอ่ะ บางทีอ่ะเขาบอกว่าชาวบ้านอ่ะบางคนก็ไม่อยากขายแต่พอไม่อยากขายมันไปซื้อที่ปิดล้อมครับล้อมเขาแล้วปิดทางเข้าออกโอ้โหโคตรเหี้ยเลย ผมบอกเรื่องเนี้ย มันถ้าปิดทางก็ไปฟ้องศาลได้อย่างเดียวครับฟ้องศาลปกครองขอเปิดทาง นะครับแต่เขาบอกว่าคนที่เป็นนายหน้าเนี่ยคือพวกข้าราชการเป็นเจ้าหน้าที่รัฐผู้ใหญ่บ้านกำนันอบต เฮ้ยพวกเหี้ยนี่อีกนะคือทำไมพวกชั่วนี่มันนะครับพวกขายชาติเนี่ยผมจะบอกว่าคือถ้ามึงเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นกำนันแล้วมึงทำอย่างเงี้ยคือเงินน่ะได้คือได้เงินน่ะได้เงินเป็นนายหน้าเนี่ยได้เงิน 3% ครับแต่สิ่งที่คุณทำเนี่ยคือคุณไปไล่ ให้ซื้อให้ไปไล่หาที่หาขายให้เขาไปบังคับชาวบ้านให้ขายให้เขาถ้าใครไม่ขายกูซื้อที่ปิดทางล้อมมึง คือไอ้พวกชั่วเนี่ยผมว่ามันต้องถูกตรวจสอบนะ คือถึงแต่ว่ามันยากอ่ะเพราะว่าคือมันได้ 3% จากการซื้อขายที่ดินมันเป็นกฎหมายอยู่แล้วนะครับมันถือว่าสุจริตแต่ผมบอกทางหนึ่งที่จะตรวจไอ้พวกนี้คือ ใครเป็นคนถือเป็นนอมินีแทนใครเป็นนอมินีมาซื้อที่นี่ให้คนไทยเนี่ยไอ้พวกนี้ต้องโดนนะครับคือเราสามารถตรวจสอบได้เราสามารถคือทุกอย่างเราสามารถแก้เกมได้นะครับแก้ไขได้แต่อยู่ที่ว่าตอนนี้ใครจะทำใครจะออกหน้านะครับใครจะทำใครจะออกหน้านะครับเพราะว่าก็บอกว่าไอ้พวกนี้มันก็มาข่มขู่ชาวบ้านด้วยนะไอ้พวกในหน้าที่เป็นข้าราชการเนี่ยท้องถิ่นเนี่ย นะครับผมบอกว่าจริงๆอย่าไปยอมมัน ร้องสื่อร้องศาลใครมาข่มขู่คุณร้องสื่อเลยนะครับส่งข้อมูลเข้ามาก็ได้เดี๋ยวผมส่งให้นักการเมือง ที่เขาดีๆนะครับแล้วก็ คือตอนเนี้ย บางหมู่บ้านในเชียงใหม่เนี่ยหมู่บ้านหรูๆเนี่ย หรือไม่หรูก็ได้หมู่บ้านแบบเล็กๆอ่ะบ้านทาวน์เฮาส์ตอนนี้จีนอยู่กันแทบ 100% คนจีนซื้ออยู่แทบ 100% นะผมจะบอกให้ คือมันไม่ได้มาเที่ยวมันมาอยู่นะครับเราไม่ต้องการคนมาอยู่ครับเราต้องการคนมาเที่ยว หลายคนบอกจีนเข้ามาก็ดีสิขายของได้แล้วมึงขายได้ไหมล่ะ <laughs> มึงขายไม่ได้ไหมมันมีมินิมาร์ทของมันอ่ะมันมีตลาดของมันมันมีคนขนส่งของมันมันมีร้านอาหารของมัน มันซื้อของจากโคของมันมึงขายได้ไหม มึงขายได้ไหม ถามอย่างเงี้ย คือถ้ามึงขายได้กูก็ดีใจด้วยนะอนุโมทนาแต่กูว่ามึงขายไม่ได้เพราะพวกมึงก็กำลังจะถูกมันกลืนนะครับ คือมันกำลังจะถูกมันกลืนฉะนั้นมึงต้องเตรียมตัวถูกไหมผมว่าคนเชียงใหม่ต้องเตรียมตัวนะครับเตรียมตัวขับไล่มันออก คือต้องกดดันให้มันอยู่ไม่ได้คือถ้าเดินเจอตามถนนสิ่งที่ต้องทำคือตำรวจเนี่ยเขาเข้าไปตรวจเอกสารว่ามันเข้ามาทำอะไร นะครับถูกต้องเปล่าเข้ามาอยู่กี่เดือนแล้วหรือเข้าไปจับร้านของมันธุรกิจของมันเข้าไปจับเข้าไปตรวจกดดันตรวจกดดันตรวจแม่งทุกวันจนมันทำหากินไม่ได้นะครับเหมือนที่ทำกับคนไทยอ่ะ เหมือนที่มึงทำกับคนไทยอ่ะนั่นแหละมึงทำกับคนไทยยังไงมึงควรจะไปทำคนจีนอย่างนั้นผมจะแนะนำเจ้าหน้าที่บ้านเมืองนะถ้าคุณอยากได้ตังค์นะ คุณอยากได้ตังค์จากมันนะ ดีกว่ารีดไถคนไทยนะคุณไปรีดไถมันไถมันจนอยู่ไม่ได้อะไอ้พวกนี้มันชอบใช้เงินนะใช่ไหมมึงชอบใช้เงินมึงไปไถมัน มันชอบใช้เงินฟาดหัวใช่ไหมมึงเข้าไปไถมันทุกวันไถมันทุกวันไถมันทุกวันปรับมันปรับมันปรับมันคือมันจ่ายมายึดไว้จับแม่งข้อหาติดสินบนมันก็จะจ่ายมึงอีก เนี่ยคือตำรวจเนี่ยผมจะบอกให้วิธีหาเงินนะ เยอะคุณอย่ามาทำกับคนไทยเลยคุณไปทำกับต่างชาติเถอะไอ้ต่างชาติพวกนี้มันไม่มีคุณค่ากับบ้านเราไม่มีประโยชน์อะไรกับบ้านเราไอ้ต่างชาติโกโลโกโสพวกนี้ผมบอกให้ มันเอาเงินมาฟอกมันทำธุรกิจผิดกฎหมายในบ้านเราเนี่ยมันมาขายบุหรี่ไฟฟ้ามันเอาบุหรี่ไฟฟ้าเข้ามาขายมันเอาของเขิงมาขายโดยไม่มีภาษีไม่มีแต่เรารัฐบาลเราเก็บเราอะนะ ทำร้านอาหารไม่มีภาษี มาทำร้านอาหารมาทำตลาดมาทำคลินิก มาทำ โรงเรียนมาซื้อโรงเรียน มาซื้อทุกอย่างแหละนะ คือเราต้องเริ่มถึงคนเชียงใหม่เนี่ยผมบอกระวังคุณเป็นเหมือนระยองคุณใกล้แล้วครับ อีกหน่อยอะสงกรานต์คุณก็ บ้านเมืองคุณก็ขายอะไรไม่ได้เพราะว่ามันขายกันเอง มันก็ชวนคนเข้ามาเที่ยวแล้วมันก็ธุรกิจมาเต็มพื้นที่โรงแรมก็ของมัน นะเละเทะครับผมบอกให้คนจีนไปที่ไหนเละเทะที่นั่นครับไม่มีดี ไม่มีดีครับถ้าประเทศมันดีจริงมันไม่มาหรอกครับแล้วมันไม่ได้มาเที่ยว มันมาทำมาหากินมันมายึดของบ้านเราปักหลักทำมาหากินครับเพราะประเทศมันอยู่ไม่ได้ คือถ้ามันผมบอกถ้าประเทศมันดีจริงเงินมันดีจริงประเทศมันรวยจริงมันไม่มีคนหนีออกมาหรอกครับมันไม่มีคนพยายามจะออกมาตั้งรกรากในต่างประเทศหรอกครับ นี่บ้านมันมีปัญหาผมถึงบอกไงใครมาเถียงกับผมบอกว่าโอ้ยจีนโต 18% GDP โต 18% ไอ้เหี้ย GDP เหมือนใครบอกว่าบ้านเรา GDP จะโตอะโตแล้ว 3% โตแล้ว 5% มึงดูคนในประเทศเด็ <laughs> มึงอย่ามาคุยเรื่อง GDP มึงเอาความเป็นจริงที่ตามองเห็นก่อนนะครับเอาเรื่องจริงที่มองเห็นตาเปล่าครับคุณอย่าคุยเรื่องไอ้ GDP อันนั้นมันเป็นเรื่องของนักธุรกิจเขาเอาไว้บับกันเขาเอาไว้แบบคุยโม้กัน คือคนระดับชาติเขาคุยกันกับต่างชาติเขาคุยเรื่อง GDP แต่เราเนี่ยเป็นพวกชาวบ้านเนี่ยอย่าเสือกคุยเรื่อง GDP ครับเสลอ อย่าเสือกคุยเรื่อง GDP มึงขายหมูกระทะอยู่ในตลาดเนี้ย มึงอย่ามาเสอะเรื่องคุยเรื่อง GDP มึงคุยเรื่องร้านของมึงดีกว่าว่าร้านของมึงอะตอนเนี้ยกำไรหรือขาดทุนนะครับมึงคุยเรื่องอย่างนี้ดีกว่า มึงคุยดีกว่าว่าตอนเนี้ยในชุมชนของมึงอะเจ๊งไปกี่ร้านแล้ว มีอะไรที่เจ๊งไปบ้างมีอะไรที่ปิดตายไปบ้างมีอะไรที่เปิดมา3 เดือนแล้วอยู่ไม่รอดบ้างคนไทยไม่มีกำลังซื้อเพราะมันถูกแย่งงานหมด คุณไปดูแม่บ้านในตามโรงแรมเดี๋ยวนี้แม่งเป็นคนจีนอะ จีนแล้วแม่งพูดไทยชัดด้วยนะ และค่าแรงถูกกว่าคนไทย ผมจะบอกให้นะมันมาแย่งงานนะประเทศมันก็ค่าแรงถูกมันถึงได้หนีมา ประเทศมันค่าแรงอ่ะไม่ถึง300แรงงานจีนอ่ะไม่ถึง มีบางพื้นที่เท่านั้นแหละเด็กจีนตอนนี้แม่งเหี้ยไม่มีตังค์กันคุณไม่รู้เหรอ มันหางานกันให้ควักเลย เพียงแต่มันพูดมันด่ารัฐบาลไม่ได้คุณต้องไปดูโซเชียลของจีนที่เขาพูดกันที่เขาคุยกันนะครับ influ ของพวกจีนที่เขาคุยกันว่าอะไร นะครับคนที่เขากล้าวิจารณ์ประเทศของเขาอ่ะคุณไปดูที่เขาพูดแล้วคุณจะรู้ว่าความเน่าเฟะของจีนมันเป็นแบบไหน มันทำแต่มันมัวแต่ไปทำแบบ show off อะ show off ใส่ประเทศอื่นว่าเออกูแม่งเจ๋งกูแม่งเจ๋งไอ้เหี้ยมึงเข้าไปถ้ามึงเจ๋งนะมึงอะประเทศมึงอะจะไม่มีคนออกมาเลยเพราะว่างานจ้างงานในประเทศมึงอะมันเยอะมันมหาศาลงานมึงล้นมึงกำไรแต่ไม่ใช่ นี่คือมึงอะส่งคนออกมาส่งเอาคนไล่คนออกมาหรือส่งคนออกมามันมีส่วนที่ส่งออกมา หาเงินโกยกอบโกยเงินจากประเทศอื่นเขา นะครับลาวเนี่ยหมดแล้วกับกัมพูชาหมดแล้ว เหลือไทยเนี่ยแหละครับพม่าเนี่ยก็ชิบหายไปหมดแล้ว เหลือไทยเนี่ยแหละที่ยังเป็นที่พึ่งของคนรอบข้างบ้านเราไปดูพม่าเขมรลาวที่มันทะลักเข้ามาเพราะอะไรบ้านมันล่มสลายหมดแล้ว ไปดูก่อนนะครับ ก็แล้วก็จริงๆเขาจะบอกอีกนะว่า ตอนนี้จีนบางส่วนขยายมาที่ลำพูนแล้ว ที่ลำพูนเริ่มมีคนจีนเยอะแล้วนะลำพูนเนี่ยเป็นเมืองที่เงียบมากเลยนะ แล้วก็ผมจะบอกให้ว่าของก็เขาเรียกอะไรที่ดินถูกไม่แพง นะครับมันกำลังขยายไปที่ไหนที่ที่ดินถูกๆมันไปหมด ไอ้พวกเนี้ยแล้วมันไปปรับพื้นที่ไปทำโอ้ยมันทำได้ทุกอย่างแหละ คุณคอยดูนะถ้าเกิดรัฐบาลยังไม่ทำอะไรนะต้องรีบผลักดันมันออกไอ้พวกนี้จับมันให้หมด นะครับรัฐบาลจะทำงานง่ายขึ้นครับรัฐบาลจะทำงานง่ายขึ้นถ้าทำให้คนไทยมีตังค์ แต่ถ้าคุณทำให้คนจนลงคุณจะอยู่ยาก คุณมีนโยบายอะไรออกมาก็ไม่สำเร็จเพราะว่าคนไทยจนนะครับ